สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมจำคุกแม่น้ำหนึ่งสองปีนะครับในข้อหาที่ชักชวนคนเล่นการพนันนะครับหลังจากที่ถูกควบคุมตัวเมื่อวานนะครับผมศาลอาญามีนบุรีนะครับจำคุกแม่น้ำหนึ่งสามปีปรับ ห้าพัน บาท แม่น้ำหนึ่งในข้อหาชวนเล่นพนันออนไลน์นะครับโดยมีการ ลดโทษให้นะครับกึ่งหนึ่งให้รอลงอาญาสองปีนะครับควบคุมการประพฤตินะครับห้าม ชวนคนเล่น พนันอีกนะครับผมภายหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งเจ้าของเพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดนะครับเดินทางเข้าพบตำรวจนะครับหลังจากที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะครับโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนแจ้งข้อหาช่วยครับแต่เนื่องจากจำเลยนะครับเป็นผู้หญิงและไม่เคยต้องโทษมาก่อนนะครับเพื่อให้โอกาสจำเลยกับตนเป็นพลเมืองที่ดีนะครับและประกอบอาชีพสุจริตต่อไปจึงลดโทษให้เหลือลงโทษนะครับลงอาญาสองปีนะครับนี่คือข้อมูลที่ออกมาล่าสุดนะครับสำหรับคุณน้ำหนึ่งนะครับผม